สวัสดีค่ะวกเราทุกทุคนสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะรักกันชอบกันกดหัวใจเป็นกําลังใจให้กันนะคะรักมากๆก็กดแชร์ออกไปนะคะแชร์ออกไปตามเพื่อนๆน,นะคะตามเพื่อนของเรามาดูนะคะต้องบอกว่าหัวข้อในวันนี้จดจําให้ได้ว่าคุณคือใคร <c oughs> สําคัญมากค่ะการจดจําให้ได้ว่าคุณคือใครนี่คือแก่นแท้คือแก่นของความสําเร็จทุกด้านของชีวิตเลยโอ้แต่ว่าไปแค่แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยโอ้ขว่าจะ กว่าที่เราจะเข้าใจแล้วก็นํามาใช้กับชีวิตได้เนี่ยออใช้เวลาพอสมควรนะเออคือถ้าบอกว่าจําไม่ได้ว่าคุณคือใครเนี่ยภาษาไทยแปลเป็นไทยเนี่ยเข้าใจหมดแต่ที่จะให้จิตวิญญ,ญาณเข้าใจเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเอาใช่ค่ะ,ะมันต้องอข้าเรื่องหนึ่งเลยมันต้องเข้าให้อาจิตวิญ,ญญาณต้องเข้าไปตระหนักรูนะ้และวันนี้เราจะมาสอนเลยนะจะมาสอนว่าเ,เราจะมีวิธีการ ทำยังไงสังเกตยังไงจะมา,าจะมาสอนเลยนะเป็นการสังเกตนะคะมากันแล้วค่ะมากันแล้วค่ะโอ้โหการสั่งกระดิ่งขอบของพี่นี่ส,นสุดยอดนะคเะเป็นภาษาสั่งเรียกปลาหมอจงหมอการเรียนรู้เรื่องจิตเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งคุณต้องเดินคนเดียวให้ได้ต้องทนเหงาให้ได้ออต้องทนเหงาด้วยเหรอที่ทนเหงาได้ต้องทนเหงาทนโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายพี่มีหนูนะทอดทิ้งอักระสับะ่าอ๋อโอเค เหมือนถูกทอดทิ้งเหมือนถูกเหมือนถูกถีบไปอยู่ตามลําพังเหรอขนาดนั้นเลยนะถูกถีบก็อยู่ตามลําพังจงเหมือนกับโลกนี้ไม่ต้องการเราจริงเหมือนกับโลกนี้แบบว่ากูไปที่ไหนก็ไม่ได้ละไม่มีใครเข้าใจกูเลยะเยมันจะมีสภาวะที่มันจะเกิดกับเราทุกคนแบบเนี้ยซึ่งวันนี้เราจะคุยเรื่องเนี้ยค่ะเราจะคุยกันเรื่องเนี้ยนะวันนี้ก็คุยเต็มที่ได้ได้เท่าที่ทำได้นะส่วนท่านที่ ที่อยู่ที่ลงทะเบียนแล้วคอเสดกคำภีไปเรียนเอาในคอสมีวิธีการฝึกมีการให้กระแสแต่วันนี้เราก็การ,รจูนวันนี้ยังให้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่กักเรื่องการให้กระแสได้เรียนรู้แล้วว่าข้างนอกผสมประสานปนเปนกันเยอะมากคนที่ดูเนี่ยคือคนที่าบางคนรอดูก่อนบางคนรอความชัดเจนว่าผู้สอนจะชัดเจนไหมผู้เรียนจะชัดเจนไหมใครจะชัดเจนบ้างกรอกันไปรอกันมาอย่างเงี้ยนะฮะ างทีกระแสที่ให้ไปเนี่ยม,มันทำให้บางทีเราสับสนคือตอนนั้นเนี่ยก็ได้เรียนรู้เรื่องจิตใต้สำนึกมา uh huh. แล้วทีเนี้ยคือตุ๊กตาต้องบอกพวกเราอย่างนี้นะทุกเส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายพัฒนาชีวิตเรียนกับใครทําอะไรมาก็แล้วแต่แม้กระทั่งสถานปฏิบัติต่ตางที่เราที่เราผ่านมาในชีวิตทุกเส้นทางคือสะพานที่จะพาเรามาถึงจุดนี้ค่ะก่อนที่หนูเจอพี่เนี่ย าถามว่าได้ไปเรียนที่ไหนไม่ได้เรียนแต่หนังสือหนังหาไปคอสสัมมนาแต่เราก็เคยทํากิจกรรมไม่ใช่ใชหรอใช่ทำสมัมมนาเป็นคนนํากิจกรรม<ช>ด้วยออก็เกี่ยวกับเรื่องของปลุกเล้าเกี่ยวกับปลุกเรื่องความสําเร็จจิตใต้สํานึกเปลียนจิตใต้สํานึกอันนี้รู้อยู่แล้วแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่า มันมีคําว่าจิตเหนือสํานึกตัวนั้นนะคะงงเลยมันงงมันสับสนอะไรจิตใต้จิตเหนือสนึกคือเราเรียนมาอ่ะมีแต่จิตสํานึกกับจิตใต้สํานึกก็จิตใต้สํานึกคือตัวดึงดูดคือตัวที่ทําให้เราประสบความสําเร็จต่างๆนานาและไอ้จิตเหนือสํานึกอยู่ๆวันหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าจิตเหนือสํานึกนี่แหละคือปัญญาญาณจากจักรวาลใครบอกมีคนบอกในหนังสือในหนังสือต่างๆก็มีแต่พอตอนที่เราอ่านอ่ะ ตอนนั้นจิตวิญญาณก็ไม่ค่อยได้ได้ได้ไดไดยินคํานี้สักเท่าไรหร่คือเข้าไม่ถึงก็มีคนพูดถึงสิ่งนี้ว่าเวลาที่เราจะเข้าถึงตัวปัญญาญาของจักรวาลเนี่ยหรือเดอะซอสตอนนี้ทุกตาเรียกว่าพระเจ้าตอนนั้นเนี่ยที่ที่ได้ยินปุ๊บเนี่ยก็อยากเข้าถึงอยากเข้าถึงเพราะอยากได้ปัญญาอยากสําเร็จอยากรวยเอาง่ายๆเลยคือจบที่อยากรวย ก็ไปตามเขาใครพาไปไหนปฏิบัติอะไรยังไงสถานที่ปฏิบัติก็ไปเขาบอกว่าต้องทำวิธีนี้ต้องให้ถึงตัวตนภายในต้องให้รู้ให้ได้ว่าเราคือใครต้องเข้าไปถึงในดวงวิญญาณเข้าไปถึงจิตเนื้อสํานึกอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นงงไปหมดเลยก็สับสนแต่อยากเข้าเข้าใจป่ะอันนี้พูดเหมือนหลายๆคนเลยภาษาที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ย พูดเพื่อหลายๆคนเลยว่าก็ได้ยินมาเหมือนกันแล้ววันหนึ่งพี่โจค่ะก็ไลฟ์เรื่องของจิตเหนือการทำงานของจิตเหนือสำานกไลา์ด้วยเหรอเป,เป็นการเขียนอ๋อ,อ,อหุย้ยต้องสองชั่วโมงหรืออะไรอ่ะพี่รู้ไหมหนูดูเป็นสิบรอบอ่ะ,ะหนูเป็นคนที่ไม่ถามแต่ฝึกด้วยตัวเองอืก็ดูอ่ะดูซ้ำๆนี่คือสิ่งที่ทุกตาเป็นทุกตาในวันนี้คือ คําถามที่จะถามใครสักคนหนึ่งต้องเป็นคําถามที่มันถามไปแล้วหนึ่งไม่รบกวนอมเมื่อถามแล้วคําถามนั้นต้องเป็นประโยชน์กับตัวเราที่สุดอืไม่ได้ถามเพราะอยากรู้ใช่ส่วนใหญ่ถามเพราะอยากรู้ทําไมถึงอยากรู้เพราะอยากทาเอาแล้วทําไมถึงอยากทําก็คือยังไม่ได้ทํา <laughs> ก้วถามก่อนกรถามไปเรื่อยจนกว่าจะได้ทำคำถามมันยังจะเปลี่ยนใช่ค่ะแล้วก็ทุกตาก็ได้มาฟังคลิปพี่โจก็ฟังฟังฟังแล้วก็มาถึงเรื่องของการเชื่อมกระแสจิตต่างๆนานาก็เลยทำให้ทุกตาอยากรู้ว่าอ๋อที่ฝึกฝนมาทั้งหมดทั้งมวลในอดีตเนี่ยกระบวนการเชื่อมกระแสจิตหรือเชื่อมโยงกับกับเดอะซอสคือสิ่งที่จะทำให้เรารวดเร็วก้าวกระโดด ตุกตาก,ก็เลยเดินเส้นทางนี้สายจิตวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมกระแสจิตการจูนนิ่งนะคะก็ทาแต่ก่อนที่จะไปรู้เรื่องนั้นว่ามันเป็นทางลัดให้กับชีวิตเรายัางไงเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลอตอนนั้นเราจะไปหาที่ไหนก็ต้องดูพี่ก็ดูมันทั้งวันทั้งคืนดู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 ดด แล้วก็ฝึกดูแล้วก็ฝึกดูแล้วก็ฝ so ึกแล้วก็ไม่มีตังค์ดูแล้วก็ฝึกแล้วก็ไม่มีไม่มีเงินด้วยดูแล้วก็ไม่มีเงินดูล้วงในกระเป๋ายังไม่มีนะไม่มีนะคะขาบองพันสิยแปดฝึกไม่ร้ล้วงทั้งวันจูนทั้งวันมีแต่แบงค์ยี่สิบกับแบงก์กับเหรียญน่ะแล้วจะรวยยังไงวะเออจูนทั้งวันอะไรทั้งวันนั่งจูนทั้งวันเลยเหรอจริงแล้วมีอยู่ไลฟ์หนึ่งพี่ไลฟ์แล้วพี่ก็บอกว่า จูนเพื่อหาความรวยแต่ก็ไม่รวยสักทีเ,เพราะว่าโมแต่จูนโมแต่ฟังไม่รู้จักทาโอ้โห,โหเหมือนโดนไม้หน้าเหม,นมดนตีแสกหนะน้าตีแสกหน้า <c oughs> เลยตอนนั้นนะคะ <c oughs> คือเฮ้ยจริงว่ะเรานะไปหาเครื่องมือตรงนั้น,น่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เรามันเหมือนแบบไปหาเครื่องมือ ที่เรารู้สึกว่ามันโอ้โหมหาาัศจรรย์มากเลยการเชื่อมเนี่ยมันม,นมหาาัศจรรย์มากมันสดเลยเชื่อมทั้งวันเลยทั้งวันมุนเลยคือต้องบอกว่าเชื่อมมันเป็นทางลัดจริงและตุกตาคอนเฟิร์มตุกตากล้าพูดนั่งยันนอนยันตรงนี้เลยเนี่ยผลลับตัวเป็นๆผลลับที่โคตรเร็วแต่โมตจูนโมตเชื่อมแต่ไม่ทําพอวันนั้นพอพี่ไล์ปุ๊บรือว่าเออจริงว่ะ ก็กลับมาทําแล้วพอกลับมาทํามันก็ทําให้เราเออขับเคลื่อนชีวิตไปได้อตอนนั้นตอนนั้นไม่มีอาชีพอะไรก็ขายออนไลน์อืก็กลับมาขายต่อก็เงินเข้าไหมก็เงินจะเข้าก็ก็ทําเงินก็มาอยู่แล้วแต่ตอนที่หลอกตาจูดตัวดิ ว่ากระเป๋าดูยังไม่เจอเงินก็วันทั้งวันมันมันทำอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้โพสต์ได้ทําอะไรเนื้องานมันไม่เกิดอยู่แล้วคือเรามัวไปหวังว่าวันหนึ่งเงินแสนเงินล้านมันจะตกมาจากฟ้าฟ้าไงมันจะล่วงลงมาปึ้งอย่างเงี้ยอแล้วก็แบบเออเรามัวคิดอะไรอยู่ว่าตอนนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทําไปก่อนใช่มันก็ต้องต้องตอนนั้นมันยังไม่ได้ตระหนักรู้ตอนนั้นก็แบบว่าโอ้ชีวิตลําบากเหลือเกิน นั่งเชื่อมเผื่อจะมีใครมาช่วยจริงจริี่พูดจริงนีงงนน่สารภาพเลยเผื่อจะมีใครมาช่วยเผื่อจะมีใครมาอะไรยังไงอย่างเงี้ยจนกระทั่งเข้าถึงโลกภายในก็เป็นหัวข้อของวันนี้อพอวันที่เราสามารถเข้าถึงศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเราเรารู้ว่าเราคือใคร ว้าวทุกตามีศักยภาพมากมายแค่ไหนมันไร้ขีดจํากัดแต่เราเป็นคนจํากัดด้วยตัวเราเองวันนั้นล่ะหาทาให้ทุกตาเนี่ยเข้าถึงศักยภาพแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เปล่านะจูนทุกวันสุขทุกวันแต่ไม่ลงมือทำว่ะหลับตานะหลับตาจุงมีความสุขทุกวันจะไม่อยากออกไปไหนพี่พี่คะเพื่อนหนูในวงการตอนนี้มาเป็นแบบนี้หมดเลยที่เป็นแหมดเลยแต่ไม่ตัดภาพตัดมาเจอเจอโคตโจตอนนั้น นี่กูทำทั้งวันเลยเช้าวะกูทำทั้งวันเลยขอโทษมันพูดกันพูดม,มันตองับอย่างเงี้ยก็ต้องกูมึงบางจังหวะเนี้ยนะคนที่คนคนที่เข้ามาเรียนอย่างอย่างอย่างต้องตาเข้ามาเรียนใช่ไหมคาตุ้งตามาเรียนก็กลับไปนั่งจุนฟังขึ้นเสียงทั้งวันฟังขึ้นเสียงเอ้อยฟังเข้าไปในเซลให้มันรวยปฏิพันธ์มาแล้วก็มีความสุขสุขก,ก็นั่งยิ้มพี่เวลา,ก,าลวกินข <N it> ้าวพี่จะกินเลยยิ้ ทั้วันตอนนั้นพร้อมเลยพี่พอมเลยคือจูจนพร้อมเลยไม่มีจะกินเดี๋ยวจะเขาฟังให้ดีนะเดี๋ยวจะพูดต่อนะแต่ว่าเดี๋ยวจะว่าเข้าใจผิดละเออจูทั้งวันหลับตาจูทั้งวันไม่ได้โพสขายของคนก็ไม่รู้ว่าตุ๊กตาทําอะไรว่าเห็นไปเห็นไปเห็นอย่างเงี้ยทั้งวันเลยเหมือนเหมือนสมัยก่อนพี่เนี่ยทั้งนับรูปประคำสวดมนต์มีตัววัดินดิเตอร์เอ้าล้วก็ต้องมีเหมือนกัน เขาบอกว่าไม่เบานะเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยสวดห้าร้อยจบสวดพันจบคือเวลาคนมันจะเอาอะใครมันแนะนําอะไรแล้วเขาก็ได้เดี๋ยวมันเอาหมดอ่ามันเอาหมดคือเราตัวจริงไงเราตัวจริงพี่ไปซื้อตัวนับเก้ามาเลยไอตัวที่แอร์มาสเตอรเขากดนับแล้วใครอะโอ้โหพี่ลงทุนขนาดนั้นเ็นคนทําจริงผมทําอะไรผมทําจริงยอมางั้นเออนับเก้ารูกประคำนี่ผมมีหมดตอกรูกประคำแลนับคือมาได้มาเพื่อความขลังแล้วมันนับกี่จุดกีบนับรับรูกประคำมันไม่ไฮเทค ตัวตัวเลขนี่จะตอลมากดป,กป,กป,กปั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 กแล้วก็มาโพสต์โชว์เลยวันนี้สวดมนต์ห้าร้อยครั้งเย่รวยแล้วอย่างเงี้ยวันนี้สวดนมนต์พันครั้งเย่รวยแล้วอะไรประมาณนี้นะเพื่อนก็บอกว่านี่จะเพี้ยนละล่าจจะเพี้ยนก็ก็ทําไปตามนั้นแต,แต่ตอนที่พอเข้าเรื่องการจูนจริงๆ,ๆเนี่ยนะครับคนที่มาเนี่ยเ้าตุกตาเนี่ยทั้งวันแต่ว่าตัดภาพตัดมาที่โ้โจทํทำทั้งวันก็ททำทั้งวันเลยแกโพสต์เดี๋ยว กลาแอดเดี๋ยวนู่น้แต่ภาพแต่แต่ภาพที่ทุกคนนึกก็คือโค้ดแกคงนั่งใช้กระแสจิดเชื่อเดี๋ยวก็มีคนมาลงทะเบียนเดี๋ยวก็มีคนมาโค้ดเดี๋ยวก็เปล่าคือคือข้าพเจ้าโพสต์ข้าพเจ้าไปเรียนเรื่องการเอชอีโอคืออะไรไปเรียนเรื่องการพาดหัวไปเรียนเรื่องการไลฟ์การทำนู่นนี่นั่นการทำหน้าเว็บคือสุดท้ายทำเป็น คือมันต้องทําข้างในและข้างนอกพร้อมกันคราวนี้จนเรารู้สึกข้างในทําไปพร้อมกับข้างนอกเมื่อไหร่นั้นเรารวยม,มันไม่ใช่มาแยกว่าทําข้างในทีข้างนอกที <laughs> ก็วันนี้เนี่ยก็มีพี่่านึงถามมาด้านรักด้ารักว่าเราก็เออต้องตองขออภยัยนะที่คาตอบที่ผมตอบไปมันก็น่ารักเหมือนกันโค,ค้ชค่ะถ้าพี่จะฝึกอย่างนี้นะเช้ามา <laughs> เข้าเงียบชั่วโมงหนึ่ง โอเขาเงียบชั่วโมงหนึ่งนะฮะภาวนาสิบห้านาทีทุกวันเลยนะนั่งนิ่งๆเข้าเงียบหนึ่งชั่วโมงภาวนาสิบห้านาทีจูนในกลุ่มสามเทพอีกหนึ่งครั้งถ้าพี่ทำแบบนี้ทุกวันมันจะถือว่าเบาหรือหนักหรือผ่อนเกินไปไหมคะอะไรประมาณนี้นะด้วยความเคารพมันคือสุดยอดทำจริงตัวจริงผมก็ถามไปว่าแล้วพี่เอาเวลาที่ไหนไปทำงานฮะ <c ười> <c ười> ค <ười> ือคือพี่เอาเวลาที่ไหนไปทํางานแล้วมันมันมันได้มักได้ผลพี่เอาเวลาไหนไปรีคูดคนไปโพสสินค้าไปอะไรประมาณเนี้ยเออคือคือในพี่ทำตามนี้้งหมดผมเกงว่าพี่จะเหลือเวลาทํางานน้อยนิดเดียวจริงไหมเออ,อตกตาเลยตอนนั้นคือเ <c ười> นี่ยคคนตวกตากรบพูดมาใช่เหมือนที่หนูเคยเป็นเลยทั้งวันแล้ว ก็พระเดว่ามีคำถามนี้มานะคะแล้วตุ๊กตาก็เลยเล่าพี่โจฟังว่าเนี่ยพี่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วที่บอกว่าดูไลฟ์พี่ไลฟ์หนึ่งตื่นเลยเหมือนโดนไม้หน้าสามตีแสกหน้ามันแบบตัวเราอะคือข้าพเจ้านี่ทำทั้งวันเลยคือเวลาที่เราฟังไลฟ์โค้ดอะไรเงี้ยแล้วฟังฟังการไลฟ์ของโค้ดนะคะแล้วพอโค้ดบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้คัวโดนเรามันมันสบแสบคันๆอะแสดงว่าเราอะมีบางอย่างที่ใช่ เวลาที่มันโดนอ่ะหน้าที่เราคืออะไรไปทำเมื่อก่อนเปิดเผยตัวพี่ไม่้องเปิดเผยตัวก็ได้จุจุพี่จุจุพี่พี่สุดยอดแล้วพี่เอาเวลาไหนไปทำอะไปทำการเออพี่สุดยอดมากพี่ทักเข้ามาเลยพี่ทำอะไรนะหนูยินดีเลยหนูยินดีช่วยพี่เลย พอตอนนั้นน่ะพอตุกตาได้ได้เออจริงวันมันมันคือเราคือเรื่องของเรื่องตอนนั้นที่ตุกตาทําเยอะเพราะว่ามันทุกข์ค่ะพี่โจค่ะมันทุกข์แล้วมันก็ตอนนั้นตุกตาเนี่ยเจอเจอมรสุมชีวิตนะคะเจอวิกฤตแต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นั้นทําให้ตุกตามีวันนี้นะคะฤดูมรสุมมรสุมเป็นฤดูมรสุมมรสุมอ่าร่องเรือไปกลางมหาสมุทรเจอคลื่นนะคะนิดนึง ดีค่ะที่เกาะใบไว้เกาะเกาะใบเกาะเรือย<ๆ>ัง<ๆ>มีเหลือแต่เสากระโดงเรือเกาะเสากระโดงเรือไว้ถ้าเป็นเหลือแต่เสากระโดงเรือ <c oughs> ไม่เหลืออะไรก็ต้องเสด็จวิญญาณแบบพระมาหาชนกแล้วล่ะ <c oughs> นะวหายไปก่อนความเพียรทําให้เรา <c oughs> ถึงฝั่งนีนะ่คือต้องบอกว่าในวันนั้นอนะตุกตาก,ก็ทิ้งคนรอบๆข้างเลยนะอืคําว่าทิ้งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทิ้งแบบว่าไม่ได้ทิ้งคือคือต้องวางหมด วางทุกเรื่องในชีวิตจริงๆในวันที่เราอยู่กลางมหาสมุทรแล้วเราจะต้องเรือล่มไปแล้วอะแล้วเราจะต้องบินเข้าเองบินไหว้เข้าฝั่งตอนที่เราจะไหว้เข้าฝั่งอะเราจะต้องจําเป็นที่จะต้องทิ้งสัมภาระทุกตาคิดอยู่ในใจตลอดเวลาเลยก็คือวางครอบครัววางทุกคนวางวางแม่วางลูกวางทุกคนแล้วก็บอกพวกเขาว่าตอนนี้กําลังเจออะไร แล้วเราจะต้องเดินไปทิศทางไหนอตอนนี้ขอเวลาตุกตาหน้าอะไรอย่างเงี้ยอตอนนั้นก็มีทั้งทั้งคนฟังและไม่ฟังแหละแล้วตอนที่เราไหว้ข้ามไหว้าจากกลางมหาสมุทรเข้าฝั่งเนี่ยเราจําเป็นที่จะต้องทิ้งสัมภาระทั้งหมดอืแล้วคิดอย่างเดียวว่าฉันต้องรอดก่อนเนีและอ,นะอตรงที่บอกว่าคิดอย่างเดียวก็คือการจูน จูนไปสู่ความเชื่อ<ช>มันจะมีเส้นใยนะจูนไปสู่ความเชื่อนี่เรียกว่าการจูนอเอาไปใช้ตอนทำเอาไปใช้ตอนที่เราต้องโดดเดี่ยวเดียวดายว่ายน<ช>้ำจิตมันต้องเอาไปฝากไว้ที่ผลลัพธ์เข้าใจคาว่าฝากไหมฝากไว้แล้วก็ปลอดภัยแล้วสบายไม่ต้องกังวลเหมือนเราเหมือนเราอยู่ท่ามกลางจุดที่เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจริงไหมเรามีแหวนเพชรเนี่ยมีสร้อยคอที่เรากังวลเนี่ยนะเราก็ไปฝากไว้ที่ ที่ไหนอะ uh huh. ที่มันปลอดภัยที่ไหนเดียวโรงพยาบาลธนาคารานธนาคารโรงพักธนาคาร,าคารปลอดภัยสุด uh huh. นะเออไปฝากไว้ที่โรงพี่ที่ธนาคารพอเราไปฝากไว้ที่ธนาคารเนี่ยความกังวลมีไหมไม่มีการจูนก็เหมือนกันเอาจิตเราเนี่ยไปฝากไว้ที่ผลลัพธ์เหมือนไปฝากไว้ที่ธนาคาร ที่เหลือก็ใช้ชีวิตไปคิดได้นะพี่นี่คิดได้สุดยอดนะท่านส่งให้คิดส่งส่งส่งคำตอบมาโอเคเลยนั้นแล้วเราจะกังวลไปทําไมใช่เรามีแล้วทําให้เรากังวลเราก็เอาเนี่ยไปฝากไว้ที่ผลลัพธ์นึ่คือกกระบวนการเนี่ยคือคือมันต้องมันก็ต้องฝึกใชแบ,บแล้วทุกตาก,ก็เชื่ออย่างนี้ค่ะพี่โจว่าตุกตามีทางรอด